สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HIPPO HORO พบกับแม่หมอฮิปอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวง Pick a Card แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คลิปนี้อาจเป็นเรื่องราวของคุณหรือไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรแก่ตัวคุณนะคะ วันนี้เรามีให้เลือกทั้งหมด 3 กองด้วยกันค่ะ กองที่ 1 นะคะ เป็นเปลือกหอยสังมะระค่ะ กองที่ 2 นะคะ เป็นเปลือกหอยเบี้ยลายค่ะ กองที่ 3 นะคะ เป็นเปลือกหอยเบี้ยม้วนค่ะ ให้ทุกคนนะคะเลือกกองการ์ดที่ดึงดูดคุณมากที่สุด หรือเลือกตามสัญลักษณ์ที่คุณชื่นชอบก็ได้นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ กองที่ 1 นะคะ เปลือกหอยสังมะระค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการบอกคุณนะคะ ใน ลำดับแรกเลยเนี่ย เราจะมาดูก่อนนะคะว่าความรู้สึกของคุณณตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูความรู้สึกของตัวคุณก่อนนะคะ The High Priestess The Star Two of Wands Temperance The Magician ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้นะคะ แม่หมอฮิปมองว่าตัวคุณนั้นนะคะกำลังเฝ้ารอความหวังหรือสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่อะค่ะณตอนนี้ ความปรารถนาที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ เป็นสิ่งที่ เหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณลงมือทำด้วยตัวเองอะค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับ มันมีความรู้สึกหนึ่งที่เหมือนคุณจะละทิ้ง บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ น่าจะเป็นในเรื่องของความเครียด ความคาดหวังอะค่ะ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณต้อง balance ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ให้มันแบบมีความสมดุลกัน มันเหมือนกับถ้าเกิดคุณเฝ้ารอในเรื่องของการงาน คุณก็เหมือนแบบว่าคุณจะไม่มี จะจัดการความเครียดไปอะค่ะ balance ให้มันอยู่ในระดับพอดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องหมดหวังนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของตัวเนี้ยของคุณตรงเนี้ยคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณได้ทำลงไปเนี่ย คุณจะได้ผลตอบรับกลับมาที่ดีอะค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับณตอนนี้คุณกำลัง balance ความรู้สึกของตัวคุณอยู่ว่าให้มันอยู่ในระดับกลางๆอะค่ะ แล้วก็ตัวคุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่ มีความสามารถในด้านการจัดการในทุกๆเรื่องอะค่ะ คุณเป็นคนที่เก่งสามารถทำความปรารถนาของตัวเองที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะ ได้ดีเลย แล้วก็คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ จัดการอะไรหลายๆอย่างได้ดีค่ะ อันนี้คือความรู้สึกของตัวคุณณตอนนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการจะบอกคุณเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะคะ โดยเราจะดูจากไพ่ The Universe นะคะ มาดูกันเลย โอเค ข้อความจาก Universe นะคะ ข้อความจาก Universe ข้อความจาก Universe เนี่ยออกมาบอกว่าตัวคุณนะคะมี ประสบการณ์นะคะในการใช้ชีวิตเนี่ยอยู่แล้วและณตอนนี้เนี่ยที่คุณมาดูคลิปนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะเหมือนกับ สถานการณ์ณตอนนี้คุณอยู่ที่แห่งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานหรือเหตุการณ์ณตอนนี้นะคะมันเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับคนรักหรือสิ่งที่คุณรักนั่นเอง แล้วก็มีข้อความอีกข้อความหนึ่งก็คือ ตัว คุณเนี่ย จงสร้างช่วงเวลานะคะ ที่คุณต้องใช้สติ ให้มากๆและเตือนตัวเองว่า ให้คุณนะคะเตือนตัวเองว่าให้รักและศรัทธาในปาฏิหาริย์ของธรรมชาติอะค่ะ ธรรมชาติในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความเป็นไปของโลกอะค่ะ ให้คุณเชื่อมั่นและใช้สติในการดำเนินชีวิตอะค่ะ แล้วก็ และ ตัวคุณนั้นนะคะ ความศรัทธาของคุณ จะเปลี่ยนให้การบาดเจ็บให้หาย ความขัดแย้งไปสู่การเติบโตและความกลัวให้เป็นความรักนะคะ ก็คือในความศรัทธาของตัวคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดอะไรก็ตาม ความศรัทธาของคุณ จะเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้น ให้หายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดจากที่แบบคุณเครียดใช่ไหมคะ ตัวคุณเนี่ย จะทำให้ความเครียดนั้นหายไป ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งใช่ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะมีความขัดแย้งอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณอะก้าวไปสู่การเติบโตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในความศรัทธาของคุณเนี่ยเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความรักได้นะคะ แล้วก็ ไพ่ออกมาบอกอีกว่า ให้คุณนะคะ สนุกสนาน enjoy กับสถานการณ์ณตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณ สนุกสนาน enjoy กับมัน สิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณได้คาดคิดไว้อะค่ะ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็คืออยากให้คุณเนี่ยอย่าไปกังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากนักอะค่ะ แล้วก็ ที่ไพ่ออกมาบอกกับคุณอีกก็คือ เหมือนให้คุณนะคะ อยู่กับปัจจุบัน การที่คุณนั้นคาดหวังในสิ่งที่คุณได้กระทำลงไปแล้วเนี่ย คุณสามารถคาดหวังได้นะคะ แต่การคาดหวังที่มากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้คุณเกิดภาวะความเครียดได้ The Universe เนี่ย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ อยากจะออกมาบอกกับคุณว่าให้คุณมีสติกับปัจจุบัน ให้ ความศรัทธาของคุณที่มีศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพอะค่ะ ใช้ศรัทธาตรงนั้นเนี่ย ในการเยียวยาตัวเอง ในการที่จะเห็นเหตุการณ์ณตรงหน้าหรือมีความขัดแย้ง มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรข้างหน้าเนี่ย ให้คุณนึกถึงเสมอว่าเหตุการณ์ณตรงนี้เนี่ย สอนอะไรแก่คุณบ้าง สามารถที่จะนำไปใช้ ในการดำเนินชีวิตอะไรบ้าง แล้วก็ให้เปลี่ยนความกลัวของคุณนะคะ ให้เป็นความรัก ความรักในที่นี้ ถ้าเกิดคุณกลัวว่างานนี้ที่จะไม่ได้ ให้คุณเปลี่ยนมุมมองว่าคุณทำสิ่งนี้ เพราะว่าคุณรักในสิ่งสิ่งนั้น อันนี้คือสิ่งที่ Universe ออกมาบอกกับคุณนะคะ แล้วเราก็มาดูข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกสำรับหนึ่งก็เป็นไพ่ The Goddess นะคะ คุณหยินค่ะ อันนี้เป็นไพ่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ ใบที่2นะคะ อิชเชล เทพีอิชเชลนะคะ ไพ่เนี่ยออกมาบอกว่า ไพ่ใบนี้เนี่ย คุณหยินใช่ไหมคะ เป็นไพ่เจ้าแม่กวนอิม ท่านออกมาบอกเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตานะคะ ตามความเชื่อของชาวจีน ท่านออกมาบอกว่า ให้คุณนะคะ อย่า สนใจคำตัดสิน เกี่ยวกับตัวคุณและคนอื่นๆเนี่ยให้มุ่งแค่ว่าทุกๆคนเนี่ย ให้มุ่งไปแค่สิ่งดีๆของทุกๆคนนะคะ ก็คืออย่าสนใจ คำตัดสิน เกี่ยวกับตัวคุณและคนอื่นๆ ให้คุณในแต่ละบุคคลเนี่ย ให้คุณมุ่งเน้นแค่ความรักและความดีของคนคนนั้น นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเป็น เทพีอิเชล เทพธิดาแห่งการแพทย์นะคะ ตามความเชื่อของชาวมายัน ท่านออกมาบอกว่า คุณเนี่ยมีความเป็นช่องทางสำหรับพลังบำบัดอันศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ก็หมายถึงว่าตัวคุณนั้นมีพลังบางอย่างที่จะสามารถเยียวยา ความรู้สึก ต่างๆที่ไม่ดีของตัวเองอะค่ะ ก็คืออยากจะให้คุณนั้นนำสิ่งนี้ ออกมาใช้ในการบำบัดตัวเองและผู้อื่นนะคะ แล้วก็ให้มีความเมตตากรุณาด้วย จบคำทำนายสำหรับกองที่1นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ กองที่2นะคะ เปลือกหอยเบี้ยลายค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าหัวข้อข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ต้องการบอกคุณนะตอนนี้นะคะ มีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ย เราจะมาดูก่อนนะคะว่าความรู้สึกของคุณณตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง The Empress Ace of Swords The Strength Eight of Cup Nine of Swords ความรู้สึกของคุณณตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกที่เครียด กับอะไรบางอย่างจนทำให้คุณนั้นเนี่ย หันหลังกับบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นถ้าคุณมีความคิดมากในเรื่องของการงาน คุณก็เหมือนกับคุณไม่มี passion ในการทำงานนะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงาน หรือถ้าเกิดเป็นในเรื่องความรักเนี่ย คุณอาจจะเครียดเรื่องความรัก หรือเคยเจ็บปวดกับความรักมาก่อน เลยทำให้คุณนั้นอยากที่จะหันหลังให้กับความรักหรือความเจ็บปวดนั่นเอง แต่ถามว่าตัวคุณนั้นนะคะ คุณอาจจะมีความคิดว่าตัวคุณนั้นน่ะ การที่ คุณผิดหวังกับการทำงานในอย่างหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีความสามารถมากพอ ไม่ได้ มีความดีพร้อมในว่าเรื่องการงานหรือความรักอะค่ะ ถ้าเกิดในเรื่องความรักคุณอาจจะคิดว่าตัวคุณนั้นดีไม่พอ แต่ ตามที่ไพ่ได้บอกเนี่ยว่า The Empress เนี่ยก็คือคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือการทำงานเนี่ย คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แล้วไพ่เนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยออกมาบอกว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่ มีความสามารถในด้าน การสื่อสาร การทำงาน การริเริ่มความคิดสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณนั้นน่ะ คุณอาจจะคิดว่าตัวคุณนั้นน่ะอ่อนแอ มีความเครียดกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วทำให้คุณนะคิดว่าคุณอ่อนแอและหันหลังให้กับสิ่งสิ่งนั้น แต่ที่จริงแล้วตัวคุณนั้นนะคะ เป็นคนเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของคุณเนี่ย ก็อาจจะกำลังเครียดอยู่นะคะ เครียดแล้วก็อยากจะหันหลังให้กับสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่คุณพบเจออยู่ณตอนนี้อะค่ะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณคะ สำหรับ คนที่เลือกกองที่2นะคะ โดยที่เราจะมาดูจากไพ่ Universe เรามาดูกันเลยค่ะ โอเค ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะออกมาบอกกับคุณว่าตัวคุณนะคะ มีเสน่ห์อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว หรือมีความสามารถเนี่ย มากกว่า ที่คุณคิด โดยที่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ก็คือตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ย มีเสน่ห์และมีความสามารถกว่าที่คุณคิดนะคะ แล้วก็ แบบ ไม่ว่า คุณนะคะ จะอยู่ในความมืดมิดหรือสิ่งที่คุณอยู่ณตอนนี้ค่ะมันอาจจะไม่ได้ พบหนทางข้างหน้า เพียงแค่ให้คุณนะคะอธิษฐาน ใช้ความศรัทธาของคุณเนี่ย อธิษฐานนะคะและแสงสว่างนั้นนะคะหรือหนทางที่คุณจะสามารถแก้ไขได้เนี่ย ก็จะมาถึงคุณนะคะให้คุณนะคะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลที่ชี้นำให้คุณเข้าใจในความกลัว ให้ความกลัวนั้นนะคะเป็นบทเรียนที่จะสอนตัวคุณโดย ผ่านที่คุณนะคะโดยคุณเนี่ย ต้องมีความรักให้กับทุกๆสิ่งและทุกๆคนนะคะ ในความรักในที่นี้หมายถึงอาจจะมีความเมตตามองแต่สิ่งดีๆของบุคคลคนนั้นมองในแง่ดีอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณแล้วก็ คุณนะคะ ให้คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองเพราะว่า ตัวตนของคุณนั้นอะมีความเป็น ธรรมชาติอะค่ะคือตัวคุณนั้นอะจะมีความที่เหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอะค่ะ แล้วก็ คุณนะคะการภาวนา การคิดในแง่ดีมองในแง่ดีอะค่ะจะทำให้คุณเข้าใจ ความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะแล้วคุณอะ สามารถเติบโตได้ท่ามกลางความเจ็บปวดความไม่สบายใจอะค่ะ แล้วก็ ให้คุณนะคะปลดปล่อยความกลัวของตัวเองให้ตัวคุณนะคะเป็นอิสระ มันจะทำให้คุณชีวิตของคุณดีขึ้นโดยที่คุณจะได้พบหนทางที่จะแก้ไขสถานการณ์ณตรงนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ จักรวาลอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ The Universe นะคะแล้วเราก็มาดู อีกค่ะว่าไพ่ The Goddess นั้นอยากจะออกมาบอกอะไรกับคุณ โอเค เรามาดู ใบแรกนะคะเป็นเทพีบริจิสนะคะ เป็นเทพีแห่งไฟ และการต่อสู้นะคะตามความเชื่อของชาวไอริชก็คือไพ่ออกมาบอกว่าอย่าให้คุณ นะคะอย่ายอมแพ้ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้องนะคะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่ง เทพธิดาเซลติกนะคะ หรือเป็นเทพธิดาแห่งน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นะคะตามความเชื่อของชาวโรมันท่านออกมาบอกว่าให้คุณนะคะรีแลกซ์ค่ะแบบผ่อนคลายให้อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำเช่นทะเลสาบแม่น้ำหรือมหาสมุทรนะคะเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ของคุณให้กลับมา กลับมาพร้อมที่จะ ต่อสู้กับสถานการณ์ณตอนนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกแก่ตัวคนที่เลือกกองที่2นะคะ จบคำทำนายของกองที่2แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ กองที่3นะคะ เปลือกหอยเบี้ยม้วนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ต้องการจะบอกกับคุณนะคะ มีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะมาดูก่อนนะคะว่า ความรู้สึกของคุณณตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ Judgment Ten of Swords Knight of Wands King of Pentacles The World ความรู้สึกของคุณณตอนนี้นะคะ คุณรู้สึก เหมือนคุณ มืดแปดด้านนะคะ เหมือนก็ถ้าเกิดณตอนนี้เนี่ยคุณมีปัญหา หรือมีสิ่งที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยมืดแปดด้านเนี่ย มันเหมือนกับ ปัญหาณตรงนั้นนะคะณสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางทีแบบ เส้นผมบังภูเขาอะค่ะ คล้ายๆแบบว่ามันเหมือนกับเราอะณตอนนี้เนี่ยที่เรามีปัญหาใช่ไหมคะเราเหมือนเราคิดหาหนทางไม่ออกว่าเราจะควรทำอย่างไรต่อไปดี มันเหมือนกับคุณจมอยู่กับความเครียดณตรงนั้นนะคะ แล้วมันเหมือนกับทำให้คุณนั้นอะ ขาด passion บางอย่างที่ คุณได้กระทำลงไปอะค่ะ แล้วมันเหมือนกับคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ขาดความมั่นคงทางด้านความรู้สึกของตัวคุณเอง เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ย มันเหมือนกับตัวคุณสามารถจัดการได้อะค่ะ แต่ความรู้สึกของคุณนั้นไปโฟกัสแค่สิ่งที่คุณ ถ้าเกิดเรื่องการงานก็ไม่ประสบความสำเร็จประมาณนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ตัวคุณคิดสำหรับตัวคุณเองนะคะ แต่ทั้งที่จริงแล้วตัวคุณนั้นน่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่สามารถจัดการอะไรได้ทุกอย่างอะค่ะ แต่แค่ว่าตัวคุณนั้นอะไปแค่ไปโฟกัส กับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้ มันเหมือนอยู่กับแค่ว่าประตูใช่ไหมคะ มีประตูอยู่บานหนึ่ง ในความมืดเนี่ยมีประตูอยู่บานหนึ่ง คุณหาประตูนั้นไม่เจอเท่านั้นเอง ประตูนั้นอาจจะมีเหมือนกับสัญญาณบอกคุณนะคะว่าเนี่ยเดินไปทางนี้สิ ตรงเนี้ยก็จะเป็นประตูของคุณแล้ว เป็นหนทางที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้ว แต่ตัวคุณเองนั้นน่ะไม่เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ไม่เชื่อในความสามารถของตัวเองว่าคุณนั้นสามารถทำได้ อันนี้คือความรู้สึกของคุณณตอนนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น โดยผ่านไพ่ The Universe เนี่ยต้องการจะออกมาบอกอะไรกับตัวคุณนะคะ โอเค ขออนุญาตเลื่อนไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่า The Universe เนี่ยต้องการมาบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่ 3 กันนะคะ ไพ่ The Universe เนี่ยออกมาบอกว่าให้คุณนะคะ ยอมรับความรักจากจักรวาลในฐานะครูของฉันนะคะ แล้วก็ เมื่อคุณยอมรับ ในสิ่งนั้นแล้วอะค่ะ คุณจะถูกชี้นำให้กลับไปสู่แสงสว่างเสมอ เหมือนให้คุณเชื่อค่ะว่า จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ มีความเมตตากับคุณ ให้คุณนะคะรับความรักนั้นและ ให้คุณนะคะ เลือกความกลัว ละทิ้งความกลัวค่ะ ไม่ว่านะตอนนี้เนี่ยคุณจะเลือกที่จะอยู่กับความกลัว หรืออยู่กับความเครียดนั้นๆนะคะ ให้คุณละทิ้งมัน แล้วให้คุณเลือกความรักในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการงาน คุณก็เลือกทำในสิ่งที่คุณรัก มองแค่ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณรัก ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำ มีหน้าที่ต้องทำ แต่ให้มองว่ามันเป็นให้เลือกทำตาม ความที่คุณ ปรารถนาและรักในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณนะคะ ให้เกียรติตัวเองว่าตัวเองนั้นรู้สึกอย่างไรณตอนนี้ เหมือนกับให้คุณนะคะ ฟังความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ว่าคุณต้องการอะไร ว่าคุณต้องรู้สึกอย่างไร ให้คุณ เชื่อ เหมือนฟังเสียงแล้วก็ให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เพราะว่าความรู้สึกของคุณนั้นบางทีมันไม่ได้มีถูกมีผิดนะคะ แต่แค่ว่าคุณเหมือนให้คุณรู้ตัวเองอะค่ะ ว่าณตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกอย่างไร เท่านั้นเอง แล้วก็ ช่วงเวลานี้นะคะให้คุณปรับตัวโดยใช้ความรักเป็นที่ตั้งอะค่ะ ความรักในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็นความเมตตากรุณาต่อคนอื่นแล้วก็ตัวเองนะคะ แล้วคุณนั้นจะได้รับเส้นทางหรือ การวิธีการแก้ปัญหาหรือทิศทางการแก้ปัญหาที่ชัดเจนขึ้นนะคะ จะมาปรากฏต่อคุณ ก็คือ เหมือนกับให้คุณนะคะ ใช้ความรักในการปรับทัศนคติ ความรักความเมตตาปรับทัศนคติ แล้ว มันจะมีหนทางเส้นทางหรือทิศทางที่จะชักนำให้คุณนะคะแก้ไขปัญหาและไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็ ให้คุณเชื่อมั่นเสมอนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเนี่ยคุณจะถูกชักนำให้ไปสู่ความคิดที่ถูกต้อง เสมอนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลต้องการจะออกมาบอกกับคนที่เลือกกองที่3นะคะ แล้วเราก็มาดูกันค่ะว่าไพ่ The Goddess นั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมหรือไม่ โอเค เรามาดูใบแรกกันนะคะ เป็นเทพีคอนเวนติน่านะคะ เป็นเทพีแห่งน้ำ ตามความเชื่อของชาวเคลนะคะ ก็คือไพ่ท่านออกมาบอกว่าให้คุณนะคะชำระล้างความที่คุณนั้น มันเหมือนกับ ให้คุณนะคะชำระล้างความคิด ที่มันไม่ดีต่อตัวคุณนะคะออกไป เพราะถ้าเกิดคุณชำระล้างความคิดที่ไม่ดีออกไปแล้วเนี่ย จะทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณน่ะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีความเครียดของคุณนั้นน่ะอาจจะทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณนั้นน่ะมีความขุ่นหมองไม่สามารถ เห็นหนทางที่เป็นเส้นทาง หรือทิศทาง ความที่แบบคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ The Goddess ออกมาบอกนะคะ แล้วก็ให้อีกใบหนึ่ง เป็นเทพีเซตนานะคะ เทพีแห่งท้องทะเลตามความเชื่อของชาวเอสกิโมนะคะ ท่านออกมาบอกว่าการได้รับไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ คุณจะได้รับสำหรับวันนี้และทั้งหมดของคุณในวันพรุ่งนี้ ก็หมายถึงว่าในทุกๆวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ คุณจะได้รับ พร ได้รับสิ่งที่ดีๆเนี่ยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าตัวคุณนั้นเองเนี่ยจะสามารถลบล้างความรู้สึกไม่ดีหรือความคิดลบๆในตัวเองได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ จบการทำนายของกองที่ 3 แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ